คำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะมอบให้แก่คุณคือเรื่องใดคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปครั้งนี้ โปรดจงเปิดทางและสื่อสารให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะณตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีความ จริงจังนะคะ กับการทำชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ คุณเก่ง คุณสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ในชีวิตของคุณได้ให้ประสบความสำเร็จอยู่เสมอเนาะ ไม่ว่าคุณจะมีบททดสอบอะไรในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะทำตัวเองให้สามารถแก้ไข เหตุการณ์นั้นๆนะคะ หรือสามารถที่จะนำตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ คุณจะได้รับชัยชนะจากการที่คุณมีความภาคเพียรนะคะ มีความขยันของคุณเกิดขึ้นนะคะ ณ ตอนนี้คือโอกาสดีๆในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว อย่างที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเนาะ ซึ่งมันจะเป็นเหตุการณ์ที่จะนำพาให้คุณได้พบกับความสุขความสำเร็จนะคะ พบกับสิ่งที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่คุณคาดหวังไว้นะคะ มันเป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณได้เติบโต ได้รับการยอมรับจากสังคมจากคนรอบข้างนะคะ ไพ่บอกว่าหากคุณพยายามที่จะปรับจูนจิตใจให้ กลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ กลับมาสร้างพลังบวกพลังใจให้กับตัวเอง ปรับจิตใจของตัวเองให้มีความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะต้องกลับมาเรียนรู้ตัวเองก่อนนะคะ มาปรับตัวเอง มาปรับจิตใจภายในของตัวเองให้ตื่นรู้ ให้รู้ว่าคุณควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ มองหาความสุขด้วยตัวของคุณเองให้เจอค่ะ ว่าสิ่งที่คุณมองเห็นว่ามันคือความสุขของคุณนะคะ มันคือสิ่งไหนนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถฟันฝ่าสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้อย่างสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ คำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้แก่คุณคือ คุณจะได้กลายเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่สามารถที่จะมอบความสุขให้แก่ผู้คนได้ สามารถที่จะนำความสุขนี้มาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตนะคะ หากคุณสามารถที่จะปรับจูนจิตใจ ให้มีความมั่นคงนะคะ ทุกสิ่งมันก็สามารถที่จะฟันฝ่าไปได้ สามารถที่จะนำตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ